สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากรายวิชาศิลปะกับชีวิต ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อการชื่นชมผลงานในด้านศิลปกรรมค่ะ สำหรับคลิปนี้พวกเราได้เลือกหัวข้อศิลปะบนกำแพงแนวการ์ตูนและอนิเมะ เพราะมองว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยที่อยู่ใกล้ตัวเรา และสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในห้องจัดแสดงหรืองานนิทรรศการ แต่ก็ยังมีคุณค่าทางศิลปะอย่างชัดเจนค่ะ ผลงานด้านศิลปะแบบนี้มักสะท้อนความคิดสร้างสรรค์และศิลปินรุ่นใหม่ ที่นำเอาวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างอนิเมะมาผสมผสานกับศิลปะแนวสตรีทอาร์ต ทำให้เกิดงานศิลปกรรมที่สวยงามทันสมัยและอิสระในการแสดงออกด้วยค่ะ อีกเหตุผลที่พวกเราเลือกหัวข้อนี้ก็เพราะว่า ศิลปะไม่ได้จำกัดอยู่ในกรอบหรือพื้นที่เฉพาะใดๆ แต่ยังสามารถปรากฏได้ทุกที่ แม้แต่บนกำแพงธรรมดาหรือรอบๆตัวเรา ศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะจึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์หรือจินตนาการสามารถเปลี่ยนพื้นที่ว่างให้กลายเป็นผลงานศิลปกรรมที่มีชีวิตได้จริงๆ ดังนั้นในคลิปนี้พวกเราจะพาทุกคนไปชื่นชมและทำความเข้าใจกับศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะหรือการ์ตูน ทั้งในแง่ขององค์ประกอบศิลป์ สี เส้น แสงเงา ตลอดจนแนวคิดของศิลปิน ว่าทำไมงานประเภทนี้ถึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของศิลปกรรมร่วมสมัยในยุคปัจจุบันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้เห็นมุมมองใหม่ๆของศิลปะในชีวิตประจำวัน และเข้าใจมากขึ้นว่าศิลปะไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย ศิลปะบนกำแพงเป็นผลงานที่ศิลปินสร้างขึ้นในพื้นที่สาธารณะ เช่น กำแพงอาคาร ซอยเล็กๆ หรือมุมต่างๆในเมือง ซึ่งบางผลงานถูกวาดขึ้นอย่างตั้งใจเพื่อให้ผู้คนเดินผ่านมาได้เห็น และซึมซับความรู้สึกหรือแนวคิดศิลปะที่ต้องการสื่อออกมา ในยุคปัจจุบัน ศิลปะแนวนี้ได้รับอิทธิพลหลากหลายจากหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะแนวญี่ปุ่น หรืออนิเมะ ที่เน้นการใช้สี เส้น และตัวละครการถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างชัดเจน เมื่อผสมเข้ากับศิลปะแนวสตรีทอาร์ต ก็ทำให้เกิดเป็นผลงานที่ร่วมสมัย ทันยุค และสะท้อนวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว
ลักษณะเด่นของศิลปะแบบนี้คือ ความอิสระ ศิลปะไม่จำเป็นต้องทำงานอยู่ในกรอบหรือพื้นที่ปิดเหมือนในห้องแสดงงาน แต่สามารถใช้กำแพงเป็นผืนผ้าใบ และใช้สีเป็นการสื่อการบอกเล่าความรู้สึก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ศิลปะแนวนี้มีชีวิต มีพลัง และความเข้าถึงของผู้คนได้ง่าย หากสังเกตดีๆ เราพบว่า แม้งานบนกำแพงจะดูเป็นงานเรียบง่าย หรือเป็นเพียงภาพวาดของการ์ตูน แต่จริงๆ แล้ว ศิลปินใช้ความรู้ทางศิลปกรรมอย่างมากในการสร้างสรรค์ ทั้งเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ เช่น เส้น สี แสง เงา และความสมดุลของภาพ เพื่อให้ภาพดูโดดเด่นและมีอารมณ์ร่วมกับผู้ชม การวิเคราะห์ทางศิลปกรรมศาสตร์ หากมองในมุมมองศิลปกรรมศาสตร์ งานศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะมีองค์ประกอบศิลป์ที่ครบถ้วนมาก เช่น หนึ่ง เส้น ใช้เส้นโค้ง เส้นคม และเส้นเค้าโครงที่ชัดเจน เพื่อสร้างบุคลิกของตัวละคร สอง สี ใช้โทนสีที่สดใสเพื่อดึงดูดสายตาและสื่ออารมณ์เชิงบวก เช่น ความสุข ความฝัน หรือความกล้า สาม สร้างแสงและเงา ช่วยให้ภาพดูมีมิติและดูสมจริง สี่ ความสมดุล การจัดองค์ประกอบของตัวละครและพื้นหลังให้ไม่หนักไปด้านใดด้านหนึ่ง และ ห้า จุดเด่น การวางจุดโฟกัสไว้ที่ตัวละครหลักเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชมทันที นอกจากนั้นศิลปินยังใช้เทคนิคอย่างการตัดเส้นหนาหรือการไล่สีแบบเกรเดียนต์ เพื่อให้ผลงานมีชีวิตและความเคลื่อนไหว แม้จะเป็นเพียงภาพนิ่งบนกำแพงก็ตาม การตีความและความหมาย ศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพสวยๆ แต่หลายภาพยังมีความหมายลึกซึ้งอยู่เบื้องหลัง เช่น การใช้ตัวละครจากอนิเมะมาแทนความฝันของคนรุ่นใหม่ การวาดตัวละครหญิงที่เข้มแข็งเพื่อสื่อถึงพลังของเยาวชน หรือแม้แต่การใช้สีสดใสเพื่อสื่อถึงความหวังและการมองโลกในแง่ดี นอกจากนี้ งานศิลปะบนกำแพงยังเป็นช่องว่างให้ศิลปินได้แสดงความคิดเห็นต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงความเหลื่อมล้ำ ปัญหาสิ่งแวดล้อม หรือประเด็นทางวัฒนธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ศิลปะมีแนวความคิดสำคัญในเชิงศิลปกรรมและเชิงสังคมไปพร้อมกันค่ะ
นอกจากคุณค่าทางสุนทรียะแล้ว ศิลปะบนกำแพงยังสะท้อนแนวคิดทางสังคมและวัฒนธรรม เพราะศิลปินจำนวนมากมักใช้ภาพแนวนี้เป็นช่องทางแสดงมุมมองต่อโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ความเท่าเทียม หรือความฝันของคนรุ่นใหม่ บางภาพแค่มองครั้งเดียวก็ทำให้รู้สึกคิดต่อ หรือเกิดแรงบันดาลใจบางอย่างได้ ในมุมมองของดิฉันนะคะ ศิลปะแบบนี้คือการนำศิลปกรรมออกมาสู่ชีวิตจริง ไม่ต้องอยู่แค่ในพิพิธภัณฑ์หรือผืนผ้าใบ แต่มันอยู่ในพื้นที่ที่ทุกคนเข้าถึงได้ เป็นศิลปะที่เชื่อมโยงระหว่างศิลปินกับผู้คน ผ่านกำแพงที่กลายเป็นสื่อกลางของความคิดสร้างสรรค์
<laughs>
สำหรับพวกเรา ศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะเป็นงานที่ให้พลังบวกมาก เพราะมันทำให้พื้นที่ธรรมดาดูมีชีวิต ดูมีสีสัน และที่สำคัญทำให้คนอื่นที่เดินผ่านหยุดมองและหยุดคิด และบางครั้งอาจได้เกิดแรงบันดาลใจโดยไม่รู้ตัว เราชอบความจริงใจของศิลปะแนวนี้ มันไม่ต้องหรูหรา ไม่ต้องแพง แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจและอารมณ์ของศิลปิน แค่เห็นก็รู้ว่าคนวาดอยากสื่ออะไรออกมาจากใจจริงๆ ศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะยังช่วยส่งเสริมให้คนทั่วไปเข้าใจศิลปกรรมมากขึ้น เพราะไม่ต้องเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ก็สามารถชื่นชมศิลปะในชีวิตประจำวันได้ และยังทำให้พื้นที่ในมหาลัยดูสวยงาม มีเอกลักษณ์และน่าสนใจ นอกจากนี้ศิลปะยังมีบทบาทในการเชื่อมโยงผู้คนต่างวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน เพราะไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน แค่เห็นภาพสวยๆที่มีอารมณ์จริงใจ คุณก็สามารถเข้าใจและรู้สึกถึงมันได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย
โดยสรุป ศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะถือเป็นศิลปกรรมร่วมสมัยที่มีความน่าสนใจมาก เพราะมันไม่เพียงแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างศิลปะกับผู้คนในชีวิตจริง สำหรับพวกเรา ศิลปะแบบนี้คือหลักฐานว่าศิลปกรรมศาสตร์ไม่ได้อยู่ไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทุกวัน อยู่บนกำแพง บนอาคาร หรือแม้แต่ในตรอกเล็กๆที่เราเดินผ่าน ทุกภาพ ทุกลายเส้น ล้วนมีเรื่องราวและอารมณ์ที่สื่อถึงความเป็นมนุษย์ และนั่นคือความงามของศิลปกรรมอย่างแท้จริงค่ะ โดยเฉพาะงานที่มีลักษณะเป็นภาพแนวการ์ตูนหรืออนิเมะ ซึ่งไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังสะท้อนวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่แพร่หลายไปทั่วโลก จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นใหม่จำนวนมาก อีกทั้งศิลปะแนวนี้ยังเต็มไปด้วยศิลปะทางความคิด ศิลปินสามารถใช้กำแพงเป็นผืนผ้าขนาดใหญ่ และใช้สี เส้น หรือสเปรย์แทนพู่กัน เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกและเรื่องราวตนเองได้ ศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะถือเป็นศิลปกรรมร่วมสมัยที่ผสมผสานระหว่างความเป็นศิลปะตะวันออกและศิลปะตะวันตก เพราะในขณะที่อนิเมะมีลักษณะเรื่องการใช้เส้น สีที่ชัด และการแสดงอารมณ์ผ่านใบหน้า และการใช้ใบหน้าที่สดใส ส่วนศิลปะบนกำแพงหรือสตรีทอาร์ตก็โดดเด่นในด้านศิลปะและพลังการแสดงออก เมื่อนำสองสิ่งนี้มารวมกัน เราจะได้ศิลปะที่มีทั้งความสนุก สดใส และเต็มไปด้วยอารมณ์ของศิลปินค่ะ ทุกลายเส้นที่ศิลปินสร้างขึ้นไม่ได้เกิดจากการวาดเพียงเพื่อความสวยงาม แต่เกิดจากความรู้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวบางอย่าง บางภาพอาจเป็นการระบายความคิดถึง บางภาพอาจเป็นความฝัน และบางภาพเป็นความหวังเล็กๆ ของคนคนหนึ่งที่อยากให้ผู้คนได้เห็น ได้ยิ้ม หรือหยุดคิดกับมันไปสักครู่ ศิลปะแบบนี้ยังช่วยให้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเมืองจากที่เคยเป็นกำแพงเก่าหรือทางเดินธรรมดา ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ และกลายเป็นจุดที่ผู้คนหยุดมองด้วยความประทับใจ มันจึงไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่คือการสร้างคุณค่าทางศิลปกรรมในพื้นที่ของชีวิตจริงค่ะ สำหรับผู้ชมอย่างเราๆ การได้เห็นผลงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชื่นชมความสวยงาม แต่ยังทำให้เราเข้าใจความหมายของคำว่าศิลปะคือชีวิตได้ชัดขึ้น เพราะไม่ว่าศิลปะจะอยู่ในรูปแบบใด มันคือสิ่งที่เติมเต็มความรู้สึก แรงบันดาลใจ และทำให้เรามองโลกด้วยมุมมองที่อ่อนโยนมากขึ้น ดังนั้น การชื่นชมศิลปะบนกำแพงแนวอนิเมะหรือการ์ตูน จึงไม่ใช่แค่การมองภาพสวยๆ แต่เป็นการเปิดใจรับฟังเรื่องราว ความคิด และความตั้งใจของศิลปินที่อยากจะฝากสิ่งนั้นไว้ให้ผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาได้สัมผัส ศิลปะทำให้เมืองมีชีวิต ทำให้ผู้คนมีรอยยิ้ม และทำให้เรารู้ว่า ความงามไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่แค่ตรงกำแพงข้างทางที่เรามองผ่านทุกวัน และสุดท้ายนี้ พวกเราหวังว่าการชื่นชมผลงานศิลปกรรมในครั้งนี้ จะทำให้ทุกคนมองเห็นคุณค่าของศิลปะในชีวิตประจำวันมากขึ้น เพราะไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด ศิลปะคือสิ่งสะท้อนจิตใจของมนุษย์ได้ดีที่สุด
จะขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร